ฉะนั้นวันนี้ถือว่าหนึ่งเดียวที่เราจะจารึกไว้หาในโลกได้
มาดูชุดแม่จามจุรีครับตอนนี้โอ้ในทีมสีฟ้านะฮะ
ผมก็เลยขอยืมเขามาเพื่อที่จะได้
สวยมากเลย
ให้ท่านได้ใช้ประกอบพิธีนะครับในโอกาสนี้ต่อไปนะครับ
สุดยอดเลยครับโอ้โหแม่จามจุรี มาในชุดสีฟ้า
ครับ ท่านครับ
สวยงามเลยนะฮะ
ตอนนี้พร้อมแล้ววันนี้ เราได้รับความกรุณานะครับจากท่านทรงศักดิ์นะครับส่งเสริมอุดมชัยท่านสมาชิกนะครับสภาผู้แทนราษฎรเขต2ครับแล้วก็ท่านสจ.บุญเอื้อนะครับส่งเสริมอุดมชัยท่านลายทองเหรียญนะครับแล้วก็ ท่านร่มทองลายนะครับมีพันธ์ท่านธนศักดิ์แล้วก็จากที่ ธีรยากิติรัตนไพศาลนะครับได้ให้เกียรติมาประกอบพิธีในการนี้ฉะนั้นได้เวลาอันมงคลแล้วผมขออนุญาตได้รับเกียรติกราบเรียนเชิญนะครับท่านทรงศักดิ์ส่งเสริมอุดมชัยนะครับท่านได้เมตตาเป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอได้รับเกียรติกราบเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพอย่างสูงครับ
เราไปดูด้านนี้ มาดูบรรยากาศกัน โอ้
ท่านผู้มีเกียรติครับ
แต่งตัวให้ชายใหญ่ครับโอ้โหโอ้โห
โดยลำดับแล้ว
จะใส่ได้ไหมมาดูกันครับ
วันนี้จะ ท่านลายทองเหรียญจะย้อนสู่อดีต
จังหวัดอะไรจังหวัดอยุธยาครับผมแต่งงานช้างโอ้นี่ไงหญิงเล็ก
หลังจากจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยกราบพระบูชาพระสมทานศีลแล้ว
แต่งตัวแล้ว
นะครับการชุมนุมเทวดานั้นจะเป็นท่านลายทองเหรียญแต่บังเอิญนะครับคุณพ่อท่านป่วยและแหบอยู่ฉะนั้นก็จะย้อนกลับมาวัฒนธรรมเดิมที่พระคุณเจ้าจะเมตตาอนุเคราะห์นะครับในการ
เด็กๆแต่งตัวแล้วนะครับนี่ฮะ โอ้โอ้ชายใหญ่สีฟ้านะครับ
สักเคนถึงแม้ว่าจะเป็นการสวดมนต์ปกติแต่อยากได้อัญเชิญทวยเทพเทวดาเพื่อมาประสิทธิ์แล้วก็รับทราบในกุศลเจตนาไม่ว่าจะเป็นดวงพระวิญญาณอดีตบุรพกษัตริย์ธิราชเจ้าบรรพชนนะครับแล้วผมขออนุญาตได้รับเกียรติกับเรียนเชิญทุกท่านได้ร่วมกันกราบพระบูชาพระ
นี่ก็ชุดเจ้าบ่าว โอ้โห โอ้โห โอ้โหนี่ครับ
สมทานศีลในโอกาสนี้คงไม่ต้องกล่าวนำนะครับทุกท่านว่ากันไปตามกับท่านประธานในพิธีในโอกาสนี้เลยครับ
ชายใหญ่ หญิงเล็ก ชุดสวยๆนะฮะนี่คือชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะฮะ โอ้โห
อิมินาสกาเลนะ
กำลังแต่งตัวชุดเจ้าบ่าวนะครับ
พุทธังอภิปูชยามิ
ชุดเจ้าบ่าวเป็นอย่างไร
อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ
กำลังแต่งตัวให้โสพล กับชายให้ชายใหญ่นะฮะ
อิมินาสการเรนะ
อ้าวอ้าว
สังฆัง
อ้าวอ้าว
อภิปูชยามิ
อยู่ไหมอยู่ไหมเอา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
เจ้าบ่าวเจ้าสาวกำลังแต่งตัวนะฮะ เจ้าสาวแต่งตัวเสร็จแล้ว
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ
เจ้าสาวแต่งตัวเสร็จแล้วนะฮะ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา
นี่คือชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับตัวนี่
มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
แต่ดูเหมือนไม่
ขอเรียนเชิญทุกท่านสมาทานศีลไปด้วยกันเลยนะครับกับท่านประธานครับ
ค่อยชอบนะ จะดึงออกนะฮะ
มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ
จะดึงออกนะ อ้าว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 
ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ
จ๊ะเอ๋ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเร็วเจ้าบ่าวเจ้าบ่าว
ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ
ชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ
ติสรเนนะสหปัญจ
สีฟ้านะครับเจ้าบ่าว
ศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสส่ะ
นี
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตอนนี้ก็ยังแต่งไม่เสร็จนะครับเพราะว่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ชายใหญ่รู้สึกว่า ยัง ปรับตัวกับชุดไม่ได้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
<laughs> ดู ปรับตัวกับชุดไม่ได้นะ
ทางสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
แม่จามใส่แล้วสวยนะครับแม่จามก็ใส่สีฟ้านะ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
โตติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
สวัสดีครับ พี่นกยูง
โตติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
พี่นกยูงพิมพ์ในช่องผมได้แล้วหรือ
ทุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
พี่นกยูงไปไหนมา
โตติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
สวัสดีครับพี่มานาอ๋อครับพี่นกยูง
ทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
พิมพ์ในช่องผมได้แล้วหรือ
ต
มาดูเนี่ยเขาใส่ช
ติยัมปีพุทุธังสรณังคัจฉามิ
ดเจ้าบ่าวอยู่ตอนเนี้ย
ตติยัมปีพุทธังสรณังมิ
ตติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
เอ้า เอาดึงออกแล้ว เรียก ดึง
ตติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ที่ หนีบค้างนะ ยังปรับตัวไม่ได้
ตติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
โอ้ขอบคุณครับพี่นกยูง ซุปเปอร์สติกเกอร์ เป็นกำลังใจให้แอดมานานะครับขอบพระคุณมากๆครับ
อทินนาทานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ซุปเปอร์สติกเกอร์ 60 คะแนนนะครับขอบพระคุณครับผม
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี
นี่ครับพี่นกยูงดูสิ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวเขากำลังแต่งตัวกันอยู่ตอนเนี้ย
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เจ้าบ่าวมาในชุดสีฟ้านะครับ เจ้าสาวในชุด สีทองนะครับหรือสีชมพูนะแต่ว่าวันนี้เห็นใส่สีทอง
มุสาวาทาเวระมณี
น่ารักมากเลย
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ก็ยังปรับตัวไม่ได้นะ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ก็ใส่ปุ๊บจะดึงออก <laughs> พ่อบอยก็ต้อง เอาใส่ใหม่นะฮะ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
น่ารักมากเลยดูสิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติยันติ
นี่ก็คือชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับทุกคน
สีเรนะโภคสัมปทา สีเรนะนิพุติยันติ ตัสมาสีรังวิโส ทะเย
และเพื่อความเป็นสิริมงคลในโอกาสนี้ขอได้รับความเมตตาอาราธนาพระคุณเจ้าได้อัญเชิญทวยเทพเทวดา
พิมพ์ได้แล้วค่ะคอมมีปัญหาอ๋อครับผม ก็ว่าอยู่ ว้ายว้ายว้ายชายใหญ่ไปดึง
และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลพิภพร่วมอนุโมทนาและประทานความสำเร็จและความเป็นมงคล
ชุดหญิงเล็กออกแล้ว หลุดเลยโอ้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 ย
ความเป็นสิริมงคลแก่แผ่นดินไทย
ชายใหญ่ไปดึงชายใหญ่หญิงเล็กก็ไปดึงของชายใหญ่เหมือนกัน
ของพวกเราชาวไทยทั่วทุกนามในโอกาสนี้ขอได้รับความเมตตาพระคุณเจ้านะครับ
โอ้โห ใส่ได้ไหมเนี่ย ชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ย ใส่ได้ไหมใส่ได้ไหม
นะเมตังสเมตาภะทัน ตา อวิจิตตจิตา